สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเคน กว่า 25 ปีหลังจากความสำเร็จของ Walking with Dinosaurs ในปี 1999 นะครับ ในที่สุด BBC ก็ได้ปล่อยภาพ First Look ของสารคดีภาคต่ออย่างเป็นทางการแล้ว กับ Walking with Dinosaurs 2 เพื่อเตรียมฉายทาง BBC One และ BBC iPlayer ในปีนี้ครับ โดยเนื้อหาเป็นการ reimagining สารคดีภาคแรกนะครับ เล่าเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของไดโนเสาร์แบบมีโครงเรื่องชัดเจน เราจะยังคงได้ดูพวกมันต่อสู้ดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่มาในรูปแบบถูกต้องตามหลักบรรพชีวินมากขึ้นกว่าภาคแรก และที่สำคัญยังกลับมาให้รับชมถึง 6 ตอนด้วยกัน แต่สิ่งที่แตกต่างไปคือลักษณะการเลือกไดโนเสาร์ครับ ครั้งนี้จะเลือกอิงจาก Active Site ที่กำลังดำเนินการขุดอยู่นั่นเอง และไม่มีสัตว์จากยุคไทรแอสซิกมาเลยในภาคนี้สำหรับเซตภาพ First Look ชุดแรกนี้มีทั้งหมด 3 ภาพครับ ได้แก่ภาพแรกเลยเป็น close up ของ Albertosaurus ซึ่งจะเห็นได้ว่า CG มีการพัฒนามากขึ้นกว่าเมื่อ 25 ปีก่อนมากเลย แต่เนื่องจากปีก่อนๆ Prehistoric Planet ได้ set standard ไว้สูงมากๆนะครับทำให้ใน First Look นี้เนี่ย ถ้าดูโดยละเอียดแล้วก็สู้ Prehistoric Planet ไม่ได้เลยจริงๆนะครับ แต่ว่าก็ยังอยู่ในสภาพที่ดูดีพอดูได้นะครับสำหรับ CG ตัว Albertosaurus แบบ Close Up นี้ สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือริมฝีปากครับ หรือว่า lips ดูเหมือนว่าในภาคนี้ Walking with Dinosaur ได้อนุมาน lips ค่อนข้างน่าสนใจและก็แตกต่างจากใน paper ซึ่งใน Prehistoric Planet เราจะเห็นว่าริมฝีปากไดโนเสาร์มันจะมีลักษณะค่อนข้างหนา แล้วก็ไม่ได้ล้อไปกับรูปร่างของกระดูกกรามภายในซะทีเดียว แต่ใน Walking with 2 เนี่ยนะครับ lips มันค่อนข้างที่จะบาง แล้วก็ล้อไปกับตัวกะโหลกเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลก เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็unique ระดับหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าแปลกไปหน่อย ส่วนที่ขอชื่นชมเลยคือผิวหนัง ผิวหนังของตัวอัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยค่อนข้างตรงตามฟอสซิลเนาะ เพราะว่าในการตีความของไทแรนโนซอร์ในช่วง maxilla จะมีเกล็ดขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มี horn หรือว่าเคราตินที่อยู่บริเวณหงอนของหัวกะโหลกยาวไปถึงบริเวณจมูกเลย ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเด่นของไทแรนโนซอร์ในกลุ่มอัลเบอร์โตซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกอโกซอรัสอัลเบอร์โตซอรัสเนี่ยจะมีลักษณะหงอนที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีกะโหลกค่อนข้างบาง ยาวเรียวกว่าพวกทีเร็กซ์ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับที่ทางสารคดีได้เลือกอัลเบอร์โตซอรัสกลับมาบนจออีกครั้งหนึ่ง ในภาพต่อมานะครับจะเป็นอัลเบอร์โตซอรัสแก๊ง3ตัว ซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะเป็นการที่สารคดีเลือกนำเสนออัลเบอร์โตซอรัสในมุมที่เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นฝูง เพราะว่าในอเมริกาเหนือช่วงปลายยุคครีเทเชียสในมีการค้นพบอัลเบอร์โตซอรัสฝูงใหญ่มาตายด้วยกันนะครับบริเวณเดียวกันมีสมาชิกกว่า 26 ตัวนะครับ และที่น่าสนใจก็คือพวกมันมีสมาชิกของฝูงที่มีช่วงวัยต่างกันไม่ว่าจะเป็นตัวเด็กหรือตัวโตนะครับมาตายด้วยกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเชื่อว่าในฉากนี้เราอาจจะได้เห็นการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นฝูงหรือเป็นไปได้ล่าเหยื่อเป็นฝูงของอัลเบอร์โตซอรัส3ตัวนี้เลยสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือตัวสารคดีได้เลือกที่จะระบายสีอัลเบอร์โตมา2 morph นะครับคือ morph แรกคือตัวสีม่วงตรงกลางนะครับที่มีจมูกสีม่วงแล้วก็มีลาย2ขีดคาดกลางนะครับผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวผู้ ส่วนอีก2ตัวซ้ายขวานะครับมีสี เทาอ่อนบริเวณหน้าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ซึ่งก็เป็นการ sexual dimorphism นะครับก็คือการที่สัตว์เพศผู้เพศเมียมีรูปร่างหน้าตาหรือสีที่แตกต่างกันนั่นเอง แต่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า texture เนี่ยหยาบมากเลยนะครับแบบสีลายบนตัวตัวผู้นี่คือโอ้โหตัด2ขีดชึบๆอย่างนี้เลยนะค่อนข้างน่าเป็นห่วงเนาะหวังว่าจะยังเป็นภาพที่ยังไม่เสร็จนะครับอยากให้ทีมงานปรับแก้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างนึงคือถ้าสังเกตที่บริเวณหัวของมันนะครับทั้ง3ตัวเลยเนี่ยจะมีลักษณะของเส้นขน นะครับเป็นพุ่มอยู่บนหัว ซึ่งก็จะเป็นการนำเส้นขนกลับมายังไทแรนโนซอร์อีกครั้ง นะครับเพราะว่าเราได้มีการพิจารณาครั้งใหม่ ไทแรนโนซอร์จริงๆก็มีบรรพบุรุษมาจากสัตว์มีขนนะครับอย่างพวกยูไทแรนัสหรือว่าตีหลง แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่าขนเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะหลุดลอกได้ยากนะครับอย่างช้างปัจจุบันเนี่ยยังมีขนอยู่เลยแม้กระทั่งมันตัวใหญ่ก็ตามจึงเป็นไปได้ว่าทีมงานเลือกที่จะใส่ขน ให้สอดคล้องกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดนั่นเองและถ้าดูจาก formation หรือว่าหมวดหินที่อัลเบอร์โตซอรัสอาศัยอยู่นะครับพวกมันมาจาก Horseshoe Canyon Formation ซึ่งมีการกระจายตัวอย่างกว้างขวางในประเทศแคนาดา นะครับ แล้วหมวดหินนี้เนี่ยนอกจากอัลเบอร์โตซอรัสแล้วนะครับยังมีไดโนเสาร์อีกมากหน้าหลายตาที่เราอาจจะคุ้นเคยกันไม่ว่าจะเป็นแองคิเซราทอปส์อัตโตรซีแรปเตอร์เอ็ดมอนโทเนียไฮปาโครซอรัสออนิโทไมมัสแพคคิไรโนซอรัส ซอโรโลฟัส สตรูทิโอไมมัส นะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าสมาชิกเหล่านี้อาจจะได้มาปรากฏตัวในตอนนี้ด้วยเช่นกัน ส่วนภาพสุดท้ายนะครับเป็น close up แม่หรือพ่อลูกแพคคีไลโนซอรัสลาคาสไตส่วนถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะว่าสังเกตที่ตัวกะโหลกของลูกมันแพคคีไลโนซอรัสลาคาสไตตัวนี้นะครับ มีนอเล็กๆอยู่กลางหัวเลยที่กำลังจะผุดขึ้นมาทำให้เรารู้ได้ว่ามันคือแพคคีไลโนซอรัสลาคาสไตจริงๆนะครับ เพราะว่าในแพคคีไลโนซอรัสสปีชีส์อื่นอย่างแพคคีไลโนซอรัสแคนาเดนซิสกับแพคคีไลโนซอรัสเปโรโทรัมเนี่ยลักษณะกะโหลกของมันจะไม่มีนออยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ โดยแพคคีไลโนซอรัสลาคาสไตเนี่ยอาศัยอยู่ในอเมริกาเหนือเมื่อ 73 ล้านปีก่อน เป็นไปได้ว่าในตอนนี้อาจจะมีการสำรวจการอพยพของแพคคีไลโนซอรัสก็เป็นได้นะครับ เหมือนกับที่กวางคาริบูทำในปัจจุบัน ซึ่งแพคคีไลโนซอรัสในภาพนี้นะครับจะมีลักษณะสีออกเป็นน้ำตาลเหลือง มีความละม้ายคล้ายกับตัวแพคคีไลโนซอรัสจาก Walking with Dinosaur 2013 มากๆเลยนะครับ ก็คือแพชชีนั่นเอง ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปมอย่างหนึ่งของ BBC เนาะก็คือไม่ move on จาก Pachyrhinosaurus จริงๆนะครับ มา 3 รอบแล้วตั้งแต่ Walking with 2013 Prehistoric Planet แล้วก็มาถึง Walking with 2025 นี้นะครับ ก็คือยังคงเป็น Pachyrhinosaurus เหมือนเดิมเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือนอกจากตัวนอที่ทำให้เราทราบว่ามันเป็น Pachyrhinosaurus lakastae แล้วเนี่ย ดวงตาของมันนะครับมีการใช้ดวงตาของแพะเป็น base ในการจำลองขึ้นมาด้วย แล้วก็ตัว detail ผมรู้สึกว่าเกล็ดของมันเนี่ยมีความละเอียดระดับหนึ่งนะครับ แต่ในเชิงการออกแบบสีก็ต้องยกให้ปี 2013 มาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าในภาพนี้สีของมันไม่ค่อยมี variation เท่าไหร่ มันออกเป็นสีออกน้ำตาลเหลืองอย่างเดียวทั้งตัวนะครับ แล้วก็ตัวลักษณะของ boss นะครับ ก็คือบริเวณนอบริเวณเหนือจมูกเนี่ยมันมีความแบน นะครับเขาตีความว่าเคราตินของตัวนี้อาจจะไม่หนามาก ในทางวิทยาศาสตร์มันก็ไม่ได้ผิดนะครับ ก็คือก็มีความเป็นไปได้ที่เคราตินบริเวณจมูกมันอาจจะไม่ได้หนามากก็ได้ ถือเป็น individual variation ไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาพที่ปล่อยมาเซตแรกของ Walking with Dinosaur ภาค 2 นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวสารคดียังไม่ได้มีการ confirm ว่าจะออกมาฉายวันที่เท่าไหร่ เขาบอกเป็นคร่าวๆว่าน่าจะมาภายในปีนี้นี่แหละ ส่วนตัวก็ตื่นเต้นนะครับกับสารคดีนี้เพราะว่าโตมากับWalking with Dinosaur ภาคแรกนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมจะคอยอัปเดตข่าวให้กับคุณผู้ชมฟังอยู่เรื่อยๆ ในฐานะแฟนตัวยงของ Walking with Dinosaur เนี่ยผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับใครที่โตมากับสารคดีเรื่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และที่สำคัญเลย อย่าลืมคอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ว่าตื่นเต้นมากแค่ไหน อยากให้ไดโนเสาร์ตัวไหนมาปรากฏตัวอีกนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Mr. DinoDigger ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย